สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 2566 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วก็ทำจุดต่ำสุดในรอบ 2 เดือนครึ่ง ปัจจัยหลักที่กดดันราคาทองคำเนี่ยมาจากการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟด ตรงนี้นะคะสะท้อนให้เห็นว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไป หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตลาดก็ประเมินว่าเฟดคงยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นแล้ว ณ ตอนนี้ตลาดประเมินว่ามีโอกาส 65% ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในการประชุมเดือนมิถุนายนนะคะ ดอกเบี้ยของเฟดก็จะแตะ 5.5% คือเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ 1 สัปดาห์เนี่ยบอกว่าโอกาสน้อยมากแค่ 17% ที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อไป นะคะตอนนี้นะคะเรื่องการที่เฟดยังขึ้นดอกเบี้ยต่อไปก็ถือว่าทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น มากที่สุดในรอบ 9 สัปดาห์นะคะเม็ดเงินก็ไหลเข้าเงินดอลลาร์แล้วก็มีแรงเทขาย ทองคำออกมา ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาสัปดาห์ที่แล้วออกมาแข็งแกร่งหลายตัวทีเดียวดัชนี PMI ภาคการบริการ GDP ไตรมาส 1 จำนวนผู้ขอสมัครว่างงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคออกมาดีนะคะเราก็ประเมินว่า ในเมื่อเฟด มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยขณะนี้แต่ว่าข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกายังแข็งแกร่งอยู่ นะครับก็ทำให้เฟดอาจจะไม่ลังเลที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ขณะที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายนะคะออกมาก็สูงกว่าคาดการณ์ด้วยดัชนีราคา PCE พื้นฐานเดือนเมษายนเพิ่มขึ้น 4.7% เมื่อเทียบปลายปี มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็มากกว่าเดือนมีนาคมด้วยที่อยู่ระดับ 4.6% นะคะตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อของอเมริกายังสูงอยู่ เป้าหมายของเขาคือ 2% นะคะยังกดลงไม่ได้ ราคาทองคำทั้งสัปดาห์นี้ลดลงไป31ดอลลาร์ปิดวันศุกร์ 1,946 ดอลลาร์ ถึงแม้ว่าอาจจะเพิ่มขึ้นมา5ดอลลาร์นะคะเมื่อเทียบกับวันพฤหัสก็ตามแต่ทั้งสัปดาห์นี้ลดลงไปถึง31ดอลลาร์เลย ส่วนกองทุน SPR Gold Trust สัปดาห์ที่แล้วขายทองคำออกมา 2.45 ตัน นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็เข้ามาซื้อทองคำติดต่อกันหลายสัปดาห์ทีเดียว สำหรับประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามนะคะมีข่าวความคืบหน้าของการเพิ่มเพดานหนี้ของอเมริกาเข้ามาแล้วนะคะเมื่อวานมีข่าวว่า ทางสภาผู้แทนราษฎรนะคะสามารถบรรลุข้อตกลงกับโจไบเดนได้สำเร็จแล้วนะคะเราก็คิดว่าสัปดาห์นี้ก็จะมีการโหวตผ่านตัวร่างกฎหมายที่จะเพิ่มเพดานหนี้ของอเมริกาได้ นะคะ deadline ที่ทาง เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังของอเมริกาให้ไว้นะคะก็คือ5 มิถุนายนก็คง เป็นการหลีกเลี่ยงที่อเมริกาน่าจะไม่มีการผิดนัดชำระหนี้อย่างที่ตลาดกังวลแล้ว ส่วนปัจจัยอื่นๆที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้นะคะมีตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกานะคะหลายตัวนะการจ้างงาน จำนวนผู้ขอสมัครว่างงานนะคะตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร ประเด็นที่3น่าจะเป็นการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดนะคะยังคงต้องติดตามต่อไปแล้วก็ประเด็นสุดท้ายการเปิดเผยรายงาน เบดบุ๊ก เป็นรายงานสุขภาวะของเฟด12 เขตจะเปิดเผยก่อนประชุมเฟด2สัปดาห์ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำประเมินว่าก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะถ้าเราดูทางเทคนิคเนี่ยกราฟแท่งเทียน เกิดสัญญาณที่เขาเรียกว่าเป็นอีกา3ตัวก็คือ ปรับตัวลงเป็นแท่งแดงๆนะคะในช่วงตั้งแต่กลางเดือนแล้ว ก็แนวโน้มราคาทองคำเปลี่ยนทิศทางจากขาขึ้นก็เป็นขาลง แนวรับระยะสั้นนะคะ 1,935 ดอลลาร์เป็น ตัว SMA 100 วันตรงนี้สำคัญเหมือนกันแต่ถ้าหลุด 1,920 ดอลลาร์แล้วก็ 1,900 ดอลลาร์ถ้วนๆเลย แนวต้าน 1,960 ดอลลาร์แล้วก็ 1,965 ดอลลาร์ นะคะแล้วก็แนวต้านของทั้งสัปดาห์เนี่ยอาจจะประมาณให้ไว้ 1,975 ดอลลาร์ ส่วน ปัจจัยลบนะคะเป็นปัจจัยพื้นฐานเองในเรื่องของการที่เฟดยังคง เดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไปก็ยังคงต้องระวังว่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ สำหรับราคาทองแท่ง นะคะวันเสาร์ 32,100 บาทแนวรับให้ไว้ 32,000 ถ้วน 31,850 บาท แนวต้าน 32,150 บาทแล้วก็ 32,200 บาท สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะในเมื่อเป็นขาลงก็ยังคงไม่ต้องรีบซื้อมีอยู่คงอาจจะต้อง เปลี่ยนกลยุทธ์ก็คือการขายเป็นหลักอยู่ นะคะเข้าซื้อรอบใหม่เดี๋ยวอาจจะดูใกล้ๆ 1,900 ดอลลาร์ยังไม่ต้องรีบซื้อนะตอนนี้ ส่วนเงินบาทนะคะก็คงทิศทางคงอาจจะอ่อนค่าลงนะคะเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น วันพุธนี้ก็มีการประชุมกนง.นะคะอาจจะมีประเด็นทำให้มีผลกับเงินบาทบ้าง ระยะสั้นให้แนวรับที่34บาท40สตางค์แล้วก็แนวต้าน35บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ